ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคนโคนะครับ วันนี้คุณโคจะมา หมายเดิมนะครับไม่ได้มานานแล้วครับหมาย วังข่อยนะครับ วันนี้ลองมาดูครับเมื่อวานฝนตก ครับผม ก็ลองเข้ามาดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับผมติดตามรับชมได้นะครับ ปลากายครับ <coughs> ปลากายครับท่านผู้ชม วันนี้มาหมายคลองข่อยนะครับ มาลุ้นแต่เช้านะครับเมื่อวานฝนตก ให้ปักเห็นมานั่งดูซุ้มกอไผ่นะครับปลากายขึ้นดี มีไซส์ให้ปลากายครับตัวใหญ่ครับ ไม่รู้จะยิงได้ไหมไม่เคยยิงนะ รอจังหวะจับจังหวะไปก่อนนะครับ ครับติดตามรับชมครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้ก็มาหมายกอไผ่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันนะครับ ยิงไปแล้วนะฮะยิงไปเอากระบอกเล็กยิงนะครับ ขึ้นเร็วนะปลาชะโดนะฮะ ลากไปยาวหลุดนะครับตัวแรก เสียดายครับ ติดตามต่อนะครับว่าจะโดนอีกไหมครับเนี่ย วันนี้เอามา2กระบอกนะครับ เป็นกระบอกที่ใช้ยิงปลานิลประจำนะ มันขึ้นเร็วแล้วเลยกระบอกเล็กขึ้นยางไว้ก่อนนะครับมาถึงก็ยิงไปก่อนถูกนะครับ ลากยาวปี๊ดเลยฮะ แต่ไม่อยู่ครับหลุดครับ เสียดายฮะตัวแรก ครับผมติดตามคุณโคต่อนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะ ขึ้นนะอยู่ไกลมากนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำไมล่ะโอ้โหน่าสองตัวเลย ฝูงปลาเพียบเลย
โอ้ย โอ้ย